ทิ้งไว้แล้วไหม
อืมมันเอาอะไรได้มันตื่น
จับอันนี้
ใช้วิธีใหม่
เขาวิธีมีว่าในนี่เว้ย
ต้องมีสักตัวแหละ
มันคือบ่ตื่นคนแลนเขามาผีบ่
มี ว่ามีเยอะป่าบักหลายหนึ่ง
หืม
ว่ามีได้ป่าบักหลายหนึ่ง
อาจจะถ้ามันติดก็แสดงว่ามันของใหม่
อืม
ของใหม่ก็พอ
เขาสิเอาเฮ็ดปลาสมค่ะ
บ่มาบ่
อืม เอาลาบ่ได้หลาย
ตึงตึง
โอ้ยยังเอาปลากดไป กดแท้แท้
ของใหม่
ของใหม่
เดี๋ยว
แน่นเพียบเลย ของมองไหนนะ
ได้บ่ ได้บ่
ยากขาดใช่ไหม
ฮะ
<laughs> อย่ามันขาดนะ ระวังกันเลยนะ เย็บเข็ม
ผมบอกแล้วตัวนี้
มันออกบ่
ลอง ออกว่า อะไร นี่แล้วในหยา
เนาะ คนคนตัวน้อยๆถือไว้ คนอยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง
มันไฟยาพี่
เออ
ใจเย็นเลยพ่อ
เอาเอาเอาไปแล้ว
เดี๋ยวอะไรกัน
ไปแล้วไปแล้ว ตีนใหญ่เลย ไปแล้วเอา เอา ยก
เอาฮะ
ยกแล้ว
อ่ะ
เพราะมันดิ้นหลายตัวอยู่
โอ้ เออมันต้องอยู่แถวหญ้าเนาะ
หนีเด้ หนีต้น หนีคนคนกวนมันมันก็มาตุ่นนี้ไง มันไหลออกข้างทางหมดเลย
ไปได้
ก็ยกขึ้นทีหลังมันหลายตัวอยู่เลย
โอ
เอ้อ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่
เออ
โอ้ยจอย อ๋อเหยียบน้ำงับนะ นี่ต้องได้วิธีนี้เห็นบ่ปลาเข็งไงกันนี่
ปลามันสดในหนีเนี่ยว่ะ
อุ้ยปลาเข็ง
อืม
ตัวใหญ่มันอยู่นี่หมดเลยตัวนี้
โอ้โห
ปล่อยแล้วอันนี้
เอามาสุด
อืมมันไข่แล้วเนาะ
อืมปลาปลามันปลา
ตะเพียนใหญ่นี่แหละ
ปลาหน่อย
โอ้
มาอยู่แจ้นี่มือเป็นตัวนี้
อืม
ผู้ในหกหกผลก็มี
ลาไปบ่ได้แล้วตัวคุณตะบไหลออกมา งาร้ายแหลกเข้าไปเลยเนาะ
เก็บเก็บ นะมีปลาเข็งไงอยู่เห็นบ่ นี่อันนี้บอกหอยปังได้นี่บ่แม่นบอกหอยเชอรี่
ได้หมดแล้วมั้งนี่เก็บตัวน้อยอยู่ลงสระอย่างเดียว ตัวนี้ลูกมันหลาย
อุ้ยตัวใหญ่แม่
ก็ตัวใหญ่ ก็เฮ็ดจังสีมันได้ตัวใหญ่ ปลานิ่มเอาตัวนี้ด้วย ตัวนี้เอาตัวใหญ่
ตัวไหนวางจับโยนลงพื้น
เพิ่นพอเพิ่นแล้วถังมาห่มนี่บ่
ทั้งหยัง
ทั้ง
ถังถังสี
อยู่ในตู้มันก็เดา
แล้วมาลูก
ไปเอามาอีก
อืมมันหน่อย ดูก่อนเนาะ
ได้บ่เนาะ
นี่หลายโพด เฮ้ย
ก็คอใหญ่ที่พวกออก
เงียบเลย
ไหนวะเนาะบางนี่เนาะ นี่มันเป็นมองมัน เล่นนี่เหลื่อมมันเป็นเหลื่อมเป็นหมื่นๆอยู่ ถือใดถ้าบางนั้นบ่
เฮ้ย
อ่า
อืม
เอา
อู้
ใส่
อีมันคือตัวใหญ่เท่ เขาบ่เคยได้ใส่หนีเลยเวลากิน
เอาใส่
เอาวะนี่
เอาโอ้เอามาโดด
ป้าอันนี้
ไปนี่
มันหน่อยบอบ
มันหน่อยบ่
อืม
หมอป้าอันนี้ทับทิม
ถ้า
เออมาโดด
ถ้าที่
ทับทิมเอาไปเผา
เอาไปเขาอ้วนว่ะ
เอากับเขา
อืม เออมันก็ใหญ่อยู่
อืมนี่ตัวหน่อย
วางไปวางไหน
มันสมพู่
แก้แล้วเออที่สุดสิจ้ะ
พูดน่ะ ไป
เออนี่
มันก็เจอดำๆเลยนี่
มัน
มันมันปากหนูเดี๋ยว หนูปาไปก่อน ผมเขาไปวางก่อนค่อยน้ำดัก
ตัวนี้หาง
เฮ้ยมีตัวหนังสือ
ตัวใหญ่ตัวอยู่ มันยกขึ้นมันโตลกตุ่มก็ชี้ไปเลยพี่ไป
ตอนเด็กก็ยังอยู่อยู่กะ น่ะ
โอ้ตัวนึงมันใหญ่กว่านี้
เออเยี่ยมใหญ่กว่านี้ได้
อืม มันยกขึ้นมันใหญ่กว่านี้
มันมันอันนี้หลุดออกเลย
บ่เอาเขาออก เอาบ่ตอนนี้ไม่ใช่ชุดสมิบบ่เปิด
อันนี้น่ะ
หืม บ่ทันหาเด็ดมันนี่น่ะสิเป็นรุ่นลูก
บ่
ตัวใหญ่สุดบ่ทันได้กินมันอยู่ เออเพราะว่าปล่อยรุ่นเดียวกันหลายอยู่ได้แม่เพิ่นปล่อย
โอ้ ไปก่อน
ใส่ใส่
ชมพู่
มันพุ่ง
ชมพู่จัดการเลยล่ะ
โอ้ย
เออยังเก่งตุตุเก่งแห้ง โอ้
ใส่
มันก็ใหญ่พูด
มันเสียงมันดังติดเลย
น้ำปากนี่
มีแต่ ตึกตักตึกตักอยู่ไตใหม่ดังใหม่ดังใหม่สะเทือนดังตึกตึกอยู่
นี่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 
นั่นเป็นผ้าเหรียญเนาะมันก็มุดอยู่ไต
เออ มันเป็นผ้าเลด
แม่น
ต้องเอาฝืนติดหรอ
ไม่ได้เสียงขึ้นขึ้นครับ
ขึ้นแล้วตกไล่ให้ป่ามันออกไปทางนอกเนาะ
ไรจะได้ดันลูกออกมาสู่ไว้บอกปีใหม่
บ่
ให้เห็นได้เสียได้
ระวังตะปูเด้อ มันอยู่ในใหม่
ดุดไปพุ่นเหรอ
ถ้าของมันมีหูเนาะ
ไฟตกคือกัน
ใส่ผ้าเหรียญ
นี่นี่ มันกัน เอาบ่ทัน
เอาขึ้นมา
เนี่ยไว้ไปแล้ว
เอาคู่
ไม่ใช่ได้ไงนี่ไง
หน้าที่จะป้าให้น้องได้ไหม เอา
มาใส่มันออกง่ายแล้ว
ดูอยู่ในหันที่
เออมันซ้ำมันตีเครื่องไว้
ไฟสอง